ข้อมูลแบบนี้ทำให้เป็นแบบนี้แป๊บเดียว สวัสดีค่ะ น้ำแนะ แชร์ข้อมูลนะคะ ใครที่ยังเช็คเวลาทำงานของพนักงานโดยการดึงข้อมูลดิบจากเครื่องสแกนลายนิ้วมือที่ Export ออกมาเป็น Text แบบนี้กับ Export ออกมาที่เป็น Excel แบบนี้นะคะ เราก็จะเจอข้อมูลการแตะบัตรซ้ำกันของพนักงานหลายครั้ง เช่น พนักงานมาทำงานเข้ากะ8โมงเช้าเลิก 17 นาฬิกานะคะ แล้วเวลาตอนมาเข้างานตอนเช้าเขาก็จะมีการสแกนนิ้วครั้งที่ 1 ก็คือ7โมง14 นาที ครั้งที่ 2 7โมง15 นาที ครั้งที่ 3 7โมง16 นาที แบบนี้ แต่พอเวลาเลิกงานก็มีการแตะบัตรซ้ำกันอีกก็คือ ครั้งแรกคือ 17 นาฬิกา ครั้งที่ 2 17นาฬิกา1นาที ครั้งที่ 3 17นาฬิกา2นาที ซึ่งทำให้ยากต่อการดูเวลา ทีเนี้ยน้ำจะมาพาทำที่ข้อมูลเยอะๆแบบนี้นะคะ ให้ออกมาเป็น 1 บรรทัดแบบนี้ ตามมาดูวิธีการทำของน้ำกันได้เลยนะ ตัวอย่างเวลาแตะบัตรก็จะเป็นรูปแบบนี้ คอลัมน์ A ก็จะเป็นรหัสพนักงาน คอลัมน์ B ก็คือเวลาแตะบัตรนะคะ ทีเนี้ยในช่องเวลาแตะบัตรมันก็จะมีวันที่กับเวลาแตะบัตรที่ต่อท้ายกัน ทีนี้น้ำจะแยกข้อมูล เวลาแตะบัตรกับวันที่ออกจากกันนะคะ น้ำก็ลบข้อมูลในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน แล้วก็มาคลุมที่คอลัมน์ B มาที่แท็บเมนูข้อมูล แล้วก็ Text to Column ข้อความเป็นคอลัมน์นะคะ คลิกตรงนี้แล้วก็ข้อความเป็นคอลัมน์ ตัวคั่นตรงนี้แล้วก็กดถัดไป คลิกช่องว่าง โอเค ถัดไป เราจะแบ่งแยกด้วยช่องว่างนะคะ เพราะว่าของเราคั่นด้วยช่องว่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความ ก็คลิกที่เป็นข้อความ แล้วก็เสร็จสิ้น โอเค ก็จะแยกออกมาแล้วก็คือคอลัมน์ B ก็คือเป็นวันที่คอลัมน์ C ก็จะออกมาก็คือเป็นเวลาทำงานนะคะ พอแยกวันที่กับเวลาแตะบัตรออกมาแล้ว น้ำก็จะแปลงข้อความที่เป็นเทคที่เราทำเมื่อกี้ให้ออกมาเป็นในรูปแบบของเวลา ก็คือเราจะใช้สูตรในการทำก็คือ time value นะคะ ก็คือตามตัวเลยเท่ากับ time time value ก็คือ v value วงเล็บเปิด มาคลิกที่คอลัมน์ C ตรงนี้ก็คือเวลา แล้วก็วงเล็บปิด enter พอ enter ออกมา เราก็ต้องไปกำหนดให้อยู่ในรูปแบบของเวลาก็คือ ทำเผื่อไว้นะคะ มาคลิกที่ตรงนี้หน้าแรกตรงนี้นะคะ ตัวเลขให้อยู่ในรูปแบบของเวลาก็คือคลิกตรงนี้ได้เลย เวลามันก็จะอยู่ในรูปแบบของเวลาก็ออกมาแบบนี้แล้วนะ พอออกมาแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ลากสูตรลงมาได้เลย โอเค พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงรหัสตรงนี้เราก็ กดเท่ากับแล้วก็ดึงรหัสตรงนี้ได้เลย ส่วนวันที่ก็เหมือนกันกดเท่ากับดึงวันที่ตรงนี้ออกมาได้เลย ที่เราแยกออกมาแบบนี้เพื่อเราจะใช้ในการ เวลาที่เราไปผูกสูตรอะ มันก็จะได้ลิงก์ข้อมูลกันนะคะ โอเค ที่แยกเวลารหัสพนักงานแล้วก็วันที่ออกมาอีกชุดหนึ่งก็เพื่อใช้ในการผูกสูตรที่จะดึงข้อมูลในการแตะบัตรครั้งแรกกับครั้งสุดท้ายออกมาแสดงข้อมูลนะ ต่อไปก็จะมาหาเวลาที่แตะบัตรครั้งแรกโดยใช้สูตร min if นะคะ ก็คือ min if นี้ก็คือหาค่าที่น้อยที่สุดนะ ก็คือเท่ากับ min if m i n i f s มี s ด้วยนะ เพราะว่ามีหลายเงื่อนไข วงเล็บเปิด คือ ค่าที่น้อยที่สุดที่อยู่คอลัมน์ E ตรงนี้นะ ให้ไปดึงให้เป็นผลลัพธ์ตรงนี้นะ ก็จะหา คอมมาก็จะหาจากให้รหัสที่อยู่คอลัมน์ A ตรงนี้ ตรงกันกับรหัสที่อยู่คอลัมน์ F นะคะ คอมมา และ วันทำงานที่อยู่คอลัมน์ B ตรงนี้ทั้งหมดนะ ตรงกันกับวันทำงานที่อยู่คอลัมน์ G ตรงนี้ นะคะ วงเล็บปิดตรงนี้แล้วก็ enter ได้เลยเนี่ย ก็มาแล้วก็จะได้ค่าที่น้อยที่สุดก็คือการสแกนนิ้วครั้งแรกนะคะ สังเกตได้จากนี่เลย ลองเทียบดูนะ นี่ วันที่ 21 มีการแตะบัตรตั้ง 3 ครั้งก็คือ 7:14 7:15 7:16 นะคะ ค่าที่ดึงมาก็จะเป็น 7:14 นาทีอย่างนี้นะคะอย่างนี้ โอเค พอได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหา เวลาที่แตะออกครั้งสุดท้ายก็คือเวลาออกครั้งสุดท้ายที่เราจะให้โชว์ตรงนี้นะ เราจะใช้สูตร max if นะคะ max if ก็คือหาค่าที่มากที่สุดนะ ก็จะเป็นเท่ากับ โอเค เดี๋ยวนะ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นเท่ากับ ตรงนี้ เท่ากับ max if ก็คือ max if s ตรงนี้นะคะ เติม s เหมือนกัน วงเล็บเปิด ก็คือเหมือนกันเลย ก็คือผลลัพธ์ที่อยู่ในช่อง e ตรงนี้ เวลาแตะบัตรที่อยู่ในช่อง e ตรงนี้ เงื่อนไขก็จะมีอยู่ว่าให้รหัสที่อยู่ในช่อง A ทั้งหมดตรงนี้ ตรงกันกับรหัสที่อยู่ในช่อง F ทั้งหมดตรงนี้นะ แล้วก็คอมมา และวันทำงานที่อยู่ในช่อง B ตรงนี้ ต้องตรงกันกับวันทำงานที่อยู่ในช่อง G ตรงนี้ แล้วก็วงเล็บปิด Enter ได้เลยค่าก็จะมาแล้วพอได้มาแล้วก็ลากสูตรลงไปเลยอย่างนี้นะคะ ลากสูตรตรงนี้ไปหน่อยก็ได้ เพิ่มไปอีก ทีนี้เราจะมาดูมาเปรียบเทียบดูอย่างวันที่ 21 เนี้ย ค่าที่ เล็กที่สุดกับ เวลาแตะบัตรครั้ง แรกกับครั้งสุดท้าย ตรงไหมอย่างวันที่ 21 ตรงนี้นะ ตรงไหม 7:14 กับ 17.11 7:14 กับ 17.11 อันนี้ตรง อย่างพอมาอีกวันหนึ่งนะ ลองเทียบดูวันที่ 23 วันที่ 23 7:14 เหมือนกัน เวลาออกครั้งสุดท้ายก็คือ 17.05 เวลาออกครั้งสุดท้าย ก็คือ 17.05 โอเค 17.05 ตรงนี้ ตรงนี้นะโอเค ตรงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราได้ข้อมูลแตะบัตรเข้ากับออกอย่างละ1ครั้งแล้ว เราก็จะไปตัดข้อมูลที่ซ้ำกันออกนะคะ ก็คือทำไมถึงบอกว่ามันซ้ำกัน สังเกตดูอย่างวันที่ 21 นี้นะ 21 เนี้ยมีตั้งหลายแถวใช่ไหม มีเข้ากับมีออกเนี้ย วันที่ 23 ก็เหมือนกัน หลายแถวเหมือนกัน มีเข้ากับมีออกเหมือนกันอย่างนี้นะเราก็ copy ข้อมูลออกไปเลย คลุมแล้วก็ copy ไปอีกชีตหนึ่งเลยนะคะ วางแต่ค่านะ พอวางแต่ค่าเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็ ลบทิ้งไปเลย นะคะ พอจากตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มากำหนดในรูปแบบของเวลาก่อนนะ มาที่หน้าแรกตรงนี้ ตัวเลขทั่วไป ให้กำหนดในรูปแบบของเวลาโอเคได้เรียบร้อยแล้ว พอได้ตรงนี้เสร็จแล้ว ที่เราจะต้องทำก็คือ คลุมแถวทั้งหมดตรงนี้ มาที่แท็บเมนูตรง ข้อมูล คลิกตรงค่าที่ซ้ำกันเนี่ย เอารายการที่ซ้ำกันออกตรงนี้นะคะ คลิกออกเลย ตรงนี้ทั้งหมดเลยตั้งแต่คอลัมน์ A ถึง D ตรงนี้นะ เอารายการที่ซ้ำกันออก โอเค ตกลง แค่นี้ อย่างวันที่ 21 ก็จะมีโชว์แล้วว่า เวลาเข้า 7:14 นาทีกับเวลาออกตรงนี้ 17:11 นาทีอย่างนี้นะคะเราไปดูซิว่า เข้ากับออกครั้งแรกกับครั้งสุดท้ายไหมวันที่ 21 นะเราไปตรวจสอบดู โอเค ตรงนี้ก็ 7:14 กับ 7:11 โอเค ตรงกันเนาะ ก็แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ น้ำหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านที่ต้องการข้อมูล และถ้าท่านไหนอยากให้น้ำผูกสูตรจัดทำรายงานต่างๆ ให้ก็ทักและส่งรายละเอียดมาคุยเรื่องราคากันได้เลยนะคะ แล้วก็ท้ายนี้น้ำฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้ำแนะแชร์ข้อมูลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ